เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้ากรณีเยาวชนชายอายุ 15 ปี ขับรถ BMW มากับเพื่อนด้วยกัน 3 คน แล้วฝ่าไฟแดงพุ่งชนนายธนาดลแก้วมูลหรือน้องเต้ อายุ 24 ปี ชาวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ หนุ่มวิศวกรเสียชีวิต เมื่อคืนวันที่ 30 กันยายน 2565 ท้องที่สภ.โพกลาง อำเภอเมืองนครราชสีมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโลกออนไลน์ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เห็นใจผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะครอบครัว ที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวไป เนื่องจากเพิ่งได้ทำงานส่งเงินไปให้ครอบครัวเดือนละ 15,000 บาทได้ไม่นาน แล้วหันไปรุมประณามและขุดคุ้ยครอบครัวของเด็กวัยรุ่นคนขับรถ หลากหลายความคิดเห็นต่างๆ นานา ล่าสุด นายเทิดพงศ์กมลปัญญากรอายุ 48 ปี ชาวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์พ่อของเยาวชนชายอายุ 15 ปี ที่ขับรถชนน้องเต้ ได้ออกมาเปิดเรื่องราวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่า ตนได้รับแจ้งว่าลูกชายขับรถชนคนตาย รู้สึกตกใจมาก ในคืนนั้นได้พาลูกชายไปพบพนักงานสอบสวนทันที ซึ่งพนักงานสอบสวนได้นัดมาในวันรุ่งขึ้น ก็ไปตามนัด รับทราบข้อกล่าวหา พนักงานสอบสวนยังบอกให้ตนรอพบกับพ่อของผู้เสียชีวิต ซึ่งกำลังเดินทางมา ตนก็รอจนกระทั่งพบกัน จึงพาลูกชายและเพื่อนไปกราบขอขมา โดยในวันเดียวกัน ตนได้ถามเรื่องค่าจัดงานศพ และได้รับคำตอบว่า ถ้าหากมีการจัดงานศพจะมีค่าใช้จ่ายประมาณ 180,000 บาท แต่ไม่เกิน 200,000 บาท จึงหาเงินมาเตรียมไว้ ซึ่งพนักงานสอบสวนได้แนะนำให้มาจ่ายและลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน ต่อหน้าพนักงานสอบสวน แต่ติดปัญหาเพราะทางฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิต จึงต้องรีบนำศพไปที่บ้านเกิดจังหวัดนครสวรรค์ จึงเกิดการล่าช้าไม่ได้จะมีการหลบเลี่ยงแต่อย่างใด ครอบครัวผู้เสียชีวิตเข้าใจดี และในวันฌาปนกิจศพตนตั้งใจจะไปร่วมงาน พร้อมนำเงินจำนวน 250,000 บาท ให้เป็นค่าทำศพที่หน้างาน โดยขับรถจากบุรีรัมย์ไปจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ประสานผู้ใหญ่บ้านที่หมู่บ้านที่ตั้งศพของน้องเอาไว้แล้ว และผู้ใหญ่บ้านได้กล่าวว่า ไม่สมควรเข้าไปเพราะญาติผู้เสียชีวิตยังไม่ตอบรับเกรงว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้น จึงตัดสินใจขับรถกลับบุรีรัมย์ นายเทิดพงษ์ยังกล่าวอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ตนขอกราบขอโทษและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียหาย ขอโทษคนไทยทั้งประเทศที่อาจจะเข้าใจผิดบ้าง แต่ส่วนหนึ่งตอนนี้ครอบครัวของตนเองโดนโลกออนไลน์ลงประณามทั่วประเทศรวมถึงลูกชายตอนนี้ปิดห้องเงียบ และหลังจากนี้ตนจะพยายามประสานเรื่องเงินเยียวยา เรื่องเงินค่าทำศพต่อไปอีก ผ่านพนักงานสอบสวน ส่วนเรื่องการเยียวยาความเสียหายต้องยอมรับว่าตีปืนมูลค่าไม่ได้ เพราะไม่สามารถเอาชีวิตกลับคืนมาได้ แต่ตนก็จะรับผิดชอบทั้งหมด ซึ่งจะต้องให้กระบวนการยุติธรรมเป็นคนตัดสิน ส่วนกรณีโลกโซเชียลถามถึงความเป็นมาของการขับรถของลูกชายนั้น รถคันดังกล่าวตนซื้อมาเอง เพราะมีอาชีพซื้อมาขายไป วันเกิดเหตุ ลูกชายซึ่งอยู่กับปู่ย่าที่จังหวัดนครราชสีมา ได้ขับรถไปโดยไม่ได้แจ้งปู่กับย่าแล้วไปเกิดเหตุ